สวัสดีครับเจ้าที่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ MC ร้านจันทร์เสวิต
เป็นยังหลังลานคือแปลนเอิดเตือดสังอาทิตย์
มือนี้สร้างเขาฝีมือดีครับ
ครับ
เทียบรถ
เที่ยวเบิด
ตั้งศูนย์เหลืออยู่
มือนี่จะคันมือนี่จะคัน
53 คัน
แมนอยู่บ่53กันเห็นแล้วนี่ ผมไม่อยากเสือ
53 คันอย่างนี้ครับเสื้อผมเป็นฝ่ายขาย
อาจังซี่
ครับ
FC ที่มาเปลี่ยนยางมือนี้
ครับ
เห็นรถอยู่หน้าบ้านหลายคันบ่ครับ
บ่ต้อง FC ดอกผมก็เห็นว่าตัวบ่มีหม่องจอด
มือเศร้าดีบ่คือบ่เว้น
วางตั้งแต่เช้ามามันก็นี่คือกัน
ครับ ตอนนี้งานกันแล้วไปแล้ว
เคลียร์เบิดเคลียร์เบิดกันเหลือแตนี้เหลือข้างห้อย
อะไรกับรถนั่นก็รถสร้างจันดอกนั่นนั่นก็รถเจเนาะ
เหลือข้างห้อยอยู่สองคันคันนึงเปลี่ยนยางคันนี้เพิ่งเปลี่ยนโช้คเงาวัง
ครับ มาวางแรงเนาะ
แรก ครับ
วาง1 ชั่วโมงที่แล้ว
แล้ววางตัดศูนย์เหลืออยู่สองคันเหลืออยู่สองคัน
ตั้งศูนย์บัตรอะไรครับพี่น้อง
เบิดอะไรกะ
ตั้งศูนย์นะ55 คัน เพราะว่าคนนอกมาตั้งกันมี
แม่นครับแต่ว่าขอโทษขออภัยสำหรับ FC ที่มาแล้วบ่ได้ตั้งศูนย์เพราะว่าขาดน
เพิ่นฟ้าวครับ
เพิ่นง่วงนอนเพิ่นออกจากเวรเพิ่นอยู่บ่ได้แม่น
อ๋อครับ
เพราะต้องเข้าใจว่างานตั้งศูนย์บ่แม่นงานที่ขึ้นปรับลงปรับ บางเทื่อมันเขาต้องมีการแก้ไข
ครับ
การดัดแปลง
แม่นแล้วครับพี่น้อง
ออกจากทั้งนี้มาแล้วทั้งพูดต้องไปที่เช็คอีกเทื่อเด้
แม่นครับต้องที่เช็คอีกทีนึงครับ
ครับผมที่เช็คเราก็ต้องตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะแม่นะครับผม
นี่ครับ นะครับ
เนี่ยครับผมสั่งอาทิตย์เราสั่งจันทร์นะครับมาพ่อนี่ละนุ่มรอสองคนเนี่ยครับกินกันบ่ลงคนรอคนว่าจังสาร
ครับ แต่จังได้กระสูสาธิตบ่ได้วะ
แม่นแม่ผมยอมรับอยู่ผม
แต่ว่าสร้างจันเนี่ยเสียเดี๋ยวคือสร้างจันเนี่ยมีเมียแล้ว
ยอม
แต่สร้างอาทิตย์
สั่งอาทิตย์นี้ยัง
ยังไม่ได้มีเมีย รอตรงนี้ล่ะรอตรงที่แล้วบ่มีเมียนี่ล่ะ
หนุ่ม ยังหนุ่มยังหยันอยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อครับนี่แหละครับเนี่ยการเฮ็ดงานมื้อนี้ก็รู้สึกว่าโล่งดี
ครับ ครับ โล่งดีนะงานโฟไว้
โฟ
โฟงานเดินเร็วแล้วก็ทีมงานเขาแบบสุดยอดมาก
ครับก็มีแต่ช่วงเช้าที่มัน
เบิ่งงานตั้งสุดเนี่ยบ่เหลือพอคันแล้ว
แม่น
ปกตินี่เวลานี่งานตั้งสุดประมาณ10 คัน
โอ้ต้องมือกัน2 ทุ่มเหรอครับ
2 ทุ่ม
แม่น
แต่ว่าเมื่อนี้ เริ่มเป็นพิเศษ
เริ่มพิเศษ
บางคนบอกว่าแลนรถผ่านว่าโอ้ยเห็นลูกค้าหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นจะให้มาต่อมาซะ
โอ้ย
เพราะว่าทีมงานเฮามันเฮ็ดไปได้เรื่อยๆครับ
แต่มืออื่นอาจสิหลายกว่านี้
แม่นบ่
พอตามปกติร้านเขาจะเป็นพอทุกคนหยุดวันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว
วันอาทิตย์ แต่ว่ามื้อนี้ได้แค่53 คันถือว่าหลายบ่ FC บอกว่าอุ้ยหลายแห้ง
หลายแล้ว
แต่สำหรับ คำว่า53 คันนี่เฮ็ดแล้วภายใน มื้อนี้6 โมงแลงถึง6 โมงยัง
ผม ย่างครับเบิ่งนาฬิกา
อยู่ประมาณเกือบๆ6 โมงแล้วครับตอนนี้5 โมงกว่าครับ
แมนครับแมนครับ มีทั้งตั้งศูนย์เปลี่ยนโชคช่วงล่าง
ครับ ครับ
แต่ช่วงเช้านี่ช่วงล่างหลายเนาะ
ช่วงล่างหลายครับ
ครับ
ช่วงล่างเนี่ยแน่นเอียดเลยเมื่อเช้าเนี่ย ช่วงล่างประมาณสัก 10 คัน
แน่นครับเขาพยายาม น่าสิเกิน
แม่นบ่
เกิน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 
ต้องเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงเฮ็ดช่วงล่าง
เฮ็ดเบรกเฮ็ด ไหนจะหมอน้ำไหนจะ
แม่นแล้วก็เปลี่ยนปั๊มคลัตช์
แมนครับ
แล้วก็น้ำมันเครื่องก็หลายอย่างเนาะ
ครับ
ครับแต่ว่าหลักๆนี่คือเปลี่ยนยาง
ก็ขอบคุณ FC ที่เคยให้ความไว้วางใจ
แล้วก็ที่สำคัญเลยทีมงานเขาเนี่ยมื้อนี้
สุดยอดสุดยอดดี
เฮ็ดของขาดี
ครับผม
มื้อนี้ของขาดีแฮง
คือตัวนี้ ครับผมนี่ครับเพิ่นไปล่องรถตั้งศูนย์เลยต้องไปล่องครับ
ครับตรวจสอบครับนี่ก็รถตรวจสอบครับรถ
แต่บ่ผ่านเขาไม่เห็นไหม
แม่
เพราะสิ่งที่ว่าเราดีที่สุดบางทีมันยังไม่ดีที่สุดสำหรับเรา
ครับ ครับแม่น เพราะฉะนั้นเขาต้องเอา ดีที่สุด
แมน
นะครับ
ไปยังจำสังจันไว้ว่า โอ้ยสันสิปล่อยเลยกับสงสารเพิ่น
แมนปล่อยเลยบ่ได้
แมนสงสารคนใส่รถ
เขาต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุด
แมน
คือบางที่เพิ่นบ่ฮู้นำเฮาแต่ว่าดีบ่ดี
มันบางทีบอกว่าคือซาแท้
แต่จังเฮานี่เฮารู้
ใจเขาอยากเปลี่ยนขึ้นปั๊บลงปั๊บขึ้นปั๊บ
แม่นแต่เฮ็ดบ่ได้ครับ
พยายามทำใจแล้วสักบ่ได้
เพราะว่าหยังครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดดีมาตลอดคือสร้างจันทร์เคยบอกฟังว่า
แมนแมน
ถ้าเราทำรถให้มันดีเป็นคันๆไปเราตั้งใจทำให้มันดีเราอย่าไปมองข้างหลัง
แมน
การทำดีอย่าไปมองข้างหลัง
เฮ้ยมันจะมาเอ๊ะมีปัญหาอะไร
คือจังสี่ส่วนจังคันนี้ให้ดูเนี่ยครับนี่คันนี้คือปัญหาว่ารถกินยาง
ครับ
รถดึงซ้าย รถวิ่งแล้วล่อง
ครับ
เราต้องแก้ปัญหาคันนี้ให้มันจบก่อน
ใช
ถ้าคัน่นี้ไม่จบเราไม่ยอมปล่อยมือ
มัน
ต้องทำจนกว่าจะจบนี่คือการทำงานอย่าไปมองข้างหลังถ้าเราไปมองว่าเฮ้ย คันนี้กินซ้ายบ้างกินขวาบ้างรถล่อนบ้างรถ เสียศูนย์เยอะใช่ไหมล่ะมันตั้งยาก
ใช่ใช่ครับ
ไปมองดูข้างหลังโอ้ยพี่ ตอนนี้มีรอตั้งศูนย์อยู่10 คัน15 คันอย่าไปมองมัน
เพราะถ้ามองเราจะเหนื่อย
ถ้าเรามองแล้ว
และมันไม่มีสมาธิด้วย
เราจะไม่มีสมาธิในการทำงาน
ใช่ใช่ ในการวิเคราะห์ว่างานต้องปรับตัวไหนเพราะตัวนี้คล้ายๆกับว่าเป็นการคำนวณมันเป็นตัวเลข
ครับ ใช่ ครับ
เป็นองศาเป็นฟินิดา
ถูกต้อง
นั่นคือความละเอียด
แล้วพอตั้งเสร็จปุ๊บเอาไปลองดูถ้าไม่ผ่านเราก็กลับมาตั้งใหม่
ใช่ใช่
ตั้งจนกว่ามันจะผ่าน คือบางทีเรามันชนมาองศาไม่ได้แคมเบอร์ไม่ได้แล้วก็คอมม้ามันไม่ตรงก็ต้องมีการดัด
ช่วงล่างสุดเมื่อวานช่วงล่างสุด
ช่วงล่างมันทรุดก็คือวีโก้
แล้วก็
นะครับ
น่าจะ3 ชั่วโมงไม่รถคันนั้นคันเดียว
2 วันด้วย
2 วันเพราะว่าหนึ่ง
ประมาณ2 วัน วันแรกมาทำวันที่2ก็มาเก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียดแล้วมันเกือบไม่เสร็จเพราะว่ากว่าเราจะหาสาเหตุเจอ
ใช่ครับเพราะว่าพี่เขาไปทำจากที่อื่นมาประมาณ2
คือเรา
เดือน ทำไม่จบไปเปลี่ยนร้านน้องก็ไม่จบเปลี่ยนร้านนี้ไม่จบมาตรงนี้ไม่จบเขาทำ2 เดือนหมดเงินไปหลายพันบาทหลายหมื่นบาท
ครับ
มาหาเรา2 วันมันต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่คือมันอาจจะช้าหน่อยแต่มันชัวร์ดีกว่า เร็วแบบว่าทำวันนี้เร็วไม่เสร็จวันต่อไปทำเร็วอีกก็ไม่เสร็จอาทิตย์ต่อไปมาทำเร็วอีกก็ไม่เสร็จ
ครับ
เดือนต่อไปทำเร็วอีกก็ไม่เสร็จคือแบบนี้ไม่ใช่ความคิดของเรา
ครับ
ของเราคือต้องไปเรื่อยๆแล้วก็เอาให้ดีที่สุด
ครับ
บางทีลูกค้าบอกว่าช่างเมื่อไหร่จะคิวเมื่อไหร่จะถึงคิวของที่เราตั้งศูนย์
เราก็พยายามเรื่องให้แต่ว่ามัน
ก็ต้องบอกว่ารถ บางคันมันทำยากจริง
ใช่ใช่
คือรถคันที่ทำยากไม่ใช่ว่าเป็นรถญาติพี่น้องเราหรือรถเพื่อนเราเป็นรถใครก็ตามเราก็ต้อง
ก็เป็นรถ FC นี่แหละ ดู
ทำให้ดี
แลเท่ากันเท่าเทียมกัน
นะครับ ถูกต้องครับ
นะครับผมก็เหมือนกับเมียมาเปลี่ยนแม็กเป็นยางบางคนมาไม่รู้ข้อมูลเลย
ใช่
แต่เราจะถามจนละเอียดว่ารถยี่ห้ออะไรรุ่นไหนใส่ยางอะไรใช้งานลักษณะ ทนในการสอบถามหน่อย
ครับ ครับ
แล้วท่านจะได้คือเราได้ข้อมูลแล้วเราถึงจะจัดให้
ใช่ครับ
มันจะเป็นการดีถ้าพี่มาแล้วพี่ใช้ยางเดิมแล้วไม่รู้ว่าคุณภาพของยางเป็นยังไง
ใช่
จะดีกว่าไหมถ้าเราใส่ตัวนั้นให้ใส่ตัวนี้ให้มันเป็นทางเลือกของ
ครับ
FC แล้วได้ราคาถูกนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าที่เราจัดให้แพงกว่าเดิมนะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ได้ดีแล้วก็ได้ราคาถูกด้วย
ดีกว่าเดิม ใช่ใช่นี่อยากให้
นะครับ
FC ได้สิ่งดีๆกลับบ้าน
ครับ
กลับไปแล้วคิดถึงเราด้วย
ใช่แล้วที่สำคัญ
นะ
FC ได้ไปบอกต่อ
ใช่ครับ
บางคนบอกว่าถ้าจะไปร้านอาจารย์ต้องห่อข้าวไปกินด้วยต้องนั่งรอทั้งวันทั้งวันเลยนะนี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงเราไม่ได้โกหกเราไม่ได้สร้างภาพ
เพราะว่างานที่มาเนี่ยมันมา FC มารอเราตั้งแต่ไม่เปิดร้าน
ใช่ใช่
มารอตั้งแต่เราไม่เปิดร้านคนที่มารอก่อนเราก็ต้องทำให้ก่อน
ครับ ครับผม
ครับเพราะว่า FC เขามีธุระเขาถึงต้องมาแต่เช้า
ใช่เพราะทุกคนหวังว่าทำก่อนแล้วเสร็จก่อนเพื่อตั้งศูนย์แล้วเพื่อกลับบ้านกลับเดินทางไกล
ใช่เพราะว่าเขาจะมีโปรแกรมไปทำอย่างอื่น
ใช่
แต่คนที่เขาแบบหยุดงานวันเสาร์อาทิตย์แล้วคือวันเสาร์อาทิตย์เป็น free day เนาะ
ใช่ใช่
คือว่างๆไม่ทำอะไรก็มาแบบชิลๆนะครับมาศึกษางานแล้วก็มาเรียนรู้กับเรามาถามได้ว่า
ครับ มาดูได้
แม็กเป็นยังไงยางเป็นยังไงช่วงล่างเป็นยังไงเบรกเป็นยังไง
ครับ
อยากรู้อยากเห็นก็
มาดูได้มัน
มาดูได้เดินดูได้สัมผัสได้เนาะ
หรือ ใช่ครับ
ครับ
มาสอบถามช่างว่ารถผมเป็นลักษณะนี้เป็นยังไงช่างจะพาไปดูเลยนะ
<laughs> ถูกต้อง
ว่าเป็นอย่างนี้ตัวนี้แตกพี่แต่การแตกมันเป็นลักษณะนี้แล้วจะมันทำงานยังไงแล้วมันเกี่ยวโยงกับตัวอื่นอย่างไร
ถูกต้อง
ถ้าเปลี่ยนตัวนี้แล้วจะตัวนี้ดีแล้วตัวนั้นเสียมันจะพาให้ตัวที่เปลี่ยนใหม่ๆเสียไปด้วย
ถูกต้อง
เราต้องให้คำแนะนำในทางที่ถูกที่ต้อง
ใช่ครับ แล้วก็สิ่งที่ช่างจันเคยบอกช่างทุกคนและ FC ว่าการทำงานนะครับเราต้องวิเคราะห์ว่าถ้าเราทำไปแล้วจะมีผลเสียตามมาไหม
อืม
ถ้าเราทำไปแล้วมีผลเสียตามมาถึงเราทำดีแค่ไหนก็มีค่าเท่ากับศูนย์
ใช่
เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ก่อนทำ
ดีที่สุด
สำคัญที่สุด
แล้วพยายามวิเคราะห์ให้เขาเรียกว่าให้ละเอียด
ใช่ยกตัวอย่างสมมติว่าเราวิเคราะห์ยางผิด สมมติว่าลูกค้าเข้ามาปุ๊บช่างผมจะได้ยางเบอร์เนี้ยเอาใส่เลยตามที่ลูกค้าบอกโดยที่ไม่ผ่านการวิเคราะห์
อ่ะ
พอใส่ไปแล้ววิ่งได้แค่2 วันยางไปขูดตัวถังแล้วยางมันมีรอยฉีก
ครับ
เคลมได้ไหม
ใช่
รอยฉีกจากการขูดตัวถังรถเคลมไม่ได้
เค็ม ไม่ได้มันบวมอย่างเดียวเราที่บริษัทตัดใช่
มันเคลมไม่ได้ นอกจากยางบวมเคลมได้
ใช่หรือ
ชนฟุตบาทยางเคลมได้แต่เกิดจากการใส่แล้วไปเบียดกับตัวถังเคลมไม่ได้
เพ ราะการวินิจฉัยวิเคราะห์งานที่ผิดพลาด
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ ก็มันเป็นข้อมูลที่เราต้องมาแก้ไขมาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ มาตรวจเช็ค
มาตรวจเช็ค recheck
แล้วก็ให้ผ่าน QC ให้เราตรวจสอบ
ใช่ครับ
ซึ่ง QC ของเรามีทั้งหมด5คน
ครับ
แต่ละคนก็เป็นคนที่ตรวจละเอียดเหมือนช่างจัน
ใช่ครับผม
นะครับเพราะว่าช่างจันสอนมาดีแล้วก็ถ่ายทอดวิชาให้แบบดีมาก
ครับ
นะครับแล้วก็
บางทีนะทำงานไปช่างด้วยกันใน recheck เฮ้ยตัวนี้มันทำผิดนะด่าเองมีช่าง
ใช่
บางทีช่างทะเลาะกันเองเฮ้ยมึงใส่ผิดได้ไงวะนั่นคือเขาเรียกว่าการใส่ใจ
ก็คือช่างเขากลัวว่าช่างจันหักเงินเขา
ใช่
ตอนนี้มีระบบว่าถ้าช่างคนไหนใส่ปีกนกใส่ลูกหมากใส่ผ้าเบรกใส่โช้ค
ทำ ครับ
ช่างคนนั้นลืมขันน็อตโดนหักตัวละ100 บาท
ถ้าใครเจอ
ใช่ถ้าใครเจอก็ได้ตังค์ไป
เดี๋ยววันหลัง
สมมติว่าช่างอาทิตย์ไปตรวจเจอน็อตโช้คไม่ขันช่างอาทิตย์ได้เงิน100จากคนที่ลืมขัน
เอาแล้วมีงานทำแล้วพรุ่งนี้มีงาน <laughs> แล้วก็เป็นการดูแลช่วยๆกัน
<laughs> ครับ เพราะว่ามันต้องเป็นระบบที่ว่าถ้าช่างคนไหนลืมขันช่างอาทิตย์ตรวจเจอคนที่ลืม ต้องเสียเงิน100 บาท
ครับ
ก็คือช่างจันทร์คนหัก100 บาทจากเขา
ครับ
มาให้ช่างอาทิตย์
ครับผม
นะครับแต่ถ้าช่างตั้งศูนย์ไปแล้วลืมขันน็อตลูกหมากขันชักช่างจันทร์ตรวจเจอนะ
ครับ
คนนั้นน่ะโดนช่างจันทร์ปรับตัวละ500 บาท
ตัวละ500 บาท เพราะเป็นการ
ก็
ตัวนั้นก็คือเป็นการรีเช็ค
ครับ
เกือบสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายคือช่างจันทร์
ถูกต้องครับเพราะว่า FC บอกว่าเอ้าทำไมลำเอียงช่างช่วงล่างลืมขันหักตัวละ100แล้วทำไมช่างตั้งศูนย์ลืมขันหักตัวละ500 บาท
เพราะตอนนั้นมันเป็นขั้นสุดท้ายถ้าช่างจันทร์ไม่เจอมันออกไปข้างนอกถ้าเกิดมีลูกค้า FCP ปัญหาล่ะ
ถูกต้อง
มันจะโดนหักมากกว่า500
จริงครับยกตัวอย่างช่างตั้งศูนย์ลืมขันน็อตลูกหมากขันชัก
ใช่
แล้วก็วิ่งไปแล้วลูกหมากขันชักมันหลุด
ใช่ครับ
คนที่จะตรวจ คนสุดท้ายได้คือใครก็คือช่างตั้งศูนย์
ช่างศูนย์
ก็ไม่มีใครอีกแล้ว
ใช่หมดแล้ว
หมดแล้ว
ถ้าช่างจันทร์ไม่ตรวจต่อถ้าท่านพลาดไป ถ้าไม่เจอ มันก็จะส่งผลร้ายกับ
ครับ
FC
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมแล้วถ้ามันมีปัญหาช่างจันทร์รับผิดชอบ
ถูกต้อง เรารับผิดชอบทุกอย่าง
แม้จะค่าเดินทางเราก็เดินทางฟรีไปทำให้ถึงที่
ใช่
หรือว่ามีค่าใช้จ่ายก็
อย่างเป็นสมมติว่าค่าใช้จ่ายต่อเนื่องเขาเรียกว่าอะไรนะสมมติลูกหมากหลุดรถเสียหลักชนฟุตบาท
ค่อยคุยกัน งาน
ความเสียหายเกิดขึ้นประมาณ 50,000 บาท ทางเรารับผิดชอบ
ครับ
ตั้งศูนย์ได้500จ่ายตังค์ 50,000 มีกำไรไหม
มีกำไรอยู่ 49,000
500 บาท เพราะฉะนั้น
โดนขาดทุน
ตรงนี้เราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นกับ FC
ใช
เพราะฉะนั้น
่
ช่างตั้งศูนย์ที่เป็นคนปล่อยงานคนสุดท้าย
ก็ต้อง recheck ตัวเองด้วย
ต้องรอบคอบ
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รอบคอบคุณโดนหัก500 บาทเลยนะ
ใช่
ถ้าลืมขันน็อต10 ตัวโดนปรับกี่บาท 5,000 บาท
5,000 บาท
นะครับ
นี่เป็นการ recheck รถคันนี้ไม่ใช่ขึ้นครั้งเดียวนะ
อันนี้ตั้งศูนย์รอบสองนะ
รอบสองนะกำลังจะกลับบ้านนะยังไม่ได้เช็ค
ครับคราวนี้ ลูกค้าเขา
ลูกค้าจะเรากลับพี่อย่าเพิ่ง
ลูกค้าได้กุญแจแล้วจะกลับบ้านแล้วดีใจ
จะกลับบ้านออกไปถนนแล้วไปตามวิ่งตามทัน
ใช่
พี่ยังไม่ได้ลองรถแค่มันตั้งศูนย์รอบแรกจบ
ใช่
ถ้าผ่านก็คือเราให้ไปแต่ตอนนี้เรายังไม่ลอง
ใช่ ถูกต้อง
พอลองเสร็จแล้วปั๊มมันออก
คือ ผมเข้าใจนะว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะกลับบ้านแต่งานมันยังไม่ได้
อยากกลับบ้าน ใช่
100% เราก็จะไม่ปล่อย
ใช่
ทำให้ 100% แน่นอน
ครับผม
นะครับแล้วส่วนงานที่ไหนมันไม่ได้ 100% คือมันงานสุดวิสัย
ครับผม
อย่างเช่น งานที่แบบว่าตั้งไปแล้วล็อกเรียบร้อยแล้ว แล้วลูกค้าวิ่งใช้งาน สัก 2-3 วันมันเคลื่อนตัว ไอ้ตัวที่เราล็อกแล้วนะมันเคลื่อนเขาเรียกว่าลูกเบี้ยว
ลูกเบี้ยว
ลูกเบี้ยวที่เราตั้งเอียงตำแหน่งซ้าย ประมาณ1 เซน
ครับ
แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยแล้วมั่นใจว่าล็อกแน่นแต่วิ่งไปปุ๊บมันคืนมาแค่นิดเดียว
เปลี่ยนองศาเปลี่ยนนะ
ทำให้ องศาเปลี่ยน
ครับ
ศูนย์เปลี่ยน
ศูนย์เปลี่ยน
ความรู้สึกในการขับก็เปลี่ยน
เปลี่ยน
แล้ว FC ก็มาตั้ง ใหม่แก้ใหม่เสียตังค์ไหมไม่เสีย
ไม่เสียภายใน1 เดือนเรายังรับประกัน
ไม่เสียครับ
การทำงานของเราอยู่
ครับ
ภายใน1 เดือนเนี่ย ที่อื่นจะอาจจะเก็บตังค์
ครับ
แต่ของเราถ้าคุณมาแก้ทุกทั้งเดือนเราก็ให้ฟรีทั้งเดือน
ครับ ถูกต้อง
นะครับเราบริการ
อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะวารันตีตั้งศูนย์1 เดือน
ครับผมโอเคขอบคุณ FC นะ
โอเค ครับผมบอกขอบคุณ FC ที่มาวันนี้
ครับขอบคุณทุกคนนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ